เอาน้องจ๋าอีหลานหน่อย
อ้าพี่น้องคนที่เต็มเลย
<laughs> จะได้ยังขึ้นพ่อ
อาช่วงนี้ขออนุญาตเซ็กซ่าก่อนกันละกันนะคะเด้อ พ่อมอส
ใจเย็น
สวัสดีคร
มอนิเตอร์
ๆรอัดได้บ่
บพ่อกานต์ชัย
รอดได้บ่
นะ
รอดได้บ่
โหลดได้
ไปพุ่นบ่
ได้โหลด
สวัสดีพ่ออาชิตะด้วยนะคะ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือ ถือไว้เปื้อนหยดน้ำตาไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือก็ใจ บ่ดี ให้แน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนฟังคอ บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา คิดเห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสานต่ออีหลาของพ่อรอฝันเป็นจริง อุ๋งอิ๋ง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ทั้งดารุ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจดาฮันเด้อแต่หักหนูให้มันให้แก่น ฝากจากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลังเทือได้นั่งลีให้ ลังเทือได้นั่งเสียใจนั่งห้องไห้อยู่หลังเว ทีฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า อุ๋งอิ๋งคนนี้ลืมพระคุณ ที่ทำการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านเพชรนักร้องน้องใหม่ขวัญใจดาฮักเด้อแฟนฮักโอให้มันให้แก่น จากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อได้นั่งยิ้มให้ ลางเทื่อได้นั่งเสียใจนั่งฮ้องไห้อยู่หลังเว ที ว่าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลูกค้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลูกค้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง แสง แสง แสงตะเวนจ้า อันอาจารย์เอิญฮักนางเอกบอยก็ได้ค่ะ
ขณะนี้อยู่ในช่วง check sound ครับ
เป่าวง
สวัสดีพี่น้องที่อยู่ในบ้านครับพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านครับพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดกลุ่มเปิดครับคืนนี้ก็เช่นเคยครับสามารถซื้อบัตร ครับเข้าชมไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นต่างประเทศและในประเทศครับสามารถเข้าชม
ให้เขาลงสโมกเอานอนลงกันเลยครับ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดกลุ่มปิดได้ครับวันนี้ราคาครับวันนี้มีศิลปินรับเชิญไหม
บ่ต้องเอาแง่นะ ไอ้ออกครับ
เอ่อหนึ่งร้อยเก้าบาท
เอานอนลง
ครับสำหรับวันนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าบาทซื้อบัตรเข้าชมได้นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างจังหวัดครับในประเทศและต่างประเทศครับวันนี้เรามีการไลฟ์สดกลุ่มปิดอ่ะดนตรีมาครับตอนนี้ขออนุญาต
ขอบคุณค่ะ
check sound นิดนึง
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ๋งอิ๋งพร้อมครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหล่าค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ